สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Miremu กันแล้ว วันนี้อยู่ในเกม Roblox กับ map Nok Piece ตบมือ โอเค ถามว่าทำไมตบมือ ผมจะมารีวิวของก็คือผลน้ำแข็งนะครับ ผลที่ฟาร์มไวที่สุดในเกมนี้นะครับ คือมันฟาร์มไวยังไงใช่ป่ะ สมมติคุณเวล 400 นะ มาตรงนี้ คุณมาอย่างนี้เลยวิ่งมา วิ่งมากลางตรงนี้แล้วก็กด skill V นะครับ แล้วให้คุณทำการฆ่าตัวตายอย่างนี้นะครับ เพื่อทำการรี skill ซึ่งมันจะเร็วกว่าการที่เรารอ skill cooldown นะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้ไปนะ แบบนี้ปั๊บแล้วก็เห็นไหม cooldown มันนานให้รีตัวเอานะครับ ตอนฟาร์ม อันนี้คือ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้รีตัวเพื่อรี skill cooldown เห็นไหมบางทีมอนก็เกิดก่อนคือ cooldown เราก็จะเสร็จนะครับ มันจะฟาร์มไวมากนะครับ สมมุติเราไปรอ skill cooldown เนี่ยมอนจะฟาร์มประมาณ สมมติครึ่งชั่วโมงตันนะครับ สมมติครึ่งชั่วโมงตันนะ 400ถึง500 คือการรอ cooldown นะครับผมมันก็จะนาน แต่ถ้าเราฆ่าตัวตายแล้วไปฟาร์มนะครับ ก็กดฆ่าตัวตายปุ๊บไปฟาร์มมันจะตกประมาณ 20 นาที 10 15 20 นาที มันจะลดเวลาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มันเป็นการทุ่นแรงนะ ก็คือให้ฆ่าตัวตายเพื่อรี skill นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นข้อดีและก็ข้อเสียของเกมไปด้วยนะครับ ข้อเสียของเกมก็คือความสมดุลต่ำนะครับ แต่ว่าข้อดีของพวกเราก็คือฟาร์มชิวๆฟาร์มสบายนะครับ วันนี้เรามีมารีวิวผลน้ำแข็ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill E นะครับ Ice Surf นะครับ skill นี้เป็น skill ที่ชอบมากนะครับ แต่ว่าต้องใช้ตอนจะขยับนะครับ เห็นป่ะมันเท่มากนะ เห็นป่ะโคตรเท่อะโคตรเฟี้ยว ผลนี้เฟี้ยวมากนะครับ คือถ้ารีวิวอ่ะ มันจะมีทั้งหมด 5 skill นะครับสำหรับการรีวิวนะ skill ที่ 1 นะครับ Ice Surf นะครับ เป็น skill surf น้ำแข็งนะ ซึ่งมันถามว่าดีไหมดีมากๆนะครับ ใช้เคลื่อนที่ เป็นเกมไม่กี่เกมที่ผมคิดว่าผลน้ำแข็งเนี่ยเป็นผลที่ดีนะครับ เพราะว่าส่วนมากเกมอื่นมันจะทำพวกผลน้ำแข็งเป็นผลที่กระจอกนะครับ แต่ผลนี้เอ้ยแต่เกมนี้เป็นเกมที่ติดหนึ่งในเกมที่ทำผลน้ำแข็งได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็คุ้มกับการที่เราเป็นคิซารุอ่ะ แล้วก็ เรามาดู skill แรกกันดีกว่านะครับเอ้ย skill โจมตี skill แรกคือการ skill แรกของการโจมตีนะครับ ก็คือ Ice Spear นะครับ ถามว่า Ice Spear ใช้ยังไงมันโหดไหมพี่ โหดครับโหดมาก ต้องไปลองนะครับ น้องๆต้องลอง Ice Spear ปั๊บแบบนี้ ล้อ105 damage นะครับสำหรับการอัพตันนะครับ อัพตัน105 damage ถามว่าแรงไหมแรงนะครับ105ยิงไปประมาณ5นัดก็600นะครับ เอาทำไมผมอัพไม่ได้วะ เหลือเฉย โอเคนะ แล้วก็ cooldown ไม่ได้นานเท่าไหร่นะสำหรับ skill Z นะครับ แบบนี้เลย เกมนี้มีข้อดีก็คือถ้าเรากด skill มันจะเป็นการกด skill ค้างไว้ให้นะ ต่อไป skill 2ครับ Ice Block นะครับ เป็นการใช้น้ำแข็งบล็อกแล้วก็ทำ damage ด้วยอย่างนี้500ซึ่งมันก็พอรุนแรงนะครับ แต่ว่า ผลนี้มันจะเป็นส่วนมากจะเป็นผล skill 2กับ skill สมมติ skill 2อ่ะมันจะเป็น skill ที่ระยะสั้นมากนะครับ ดูนะ คนดูนะ skill มันสั้นแค่นี้ แต่ว่าทำ damage ถึง500ก็โอเคอยู่นะครับ ต่อไป skill ที่3ครับ ไอสวก <laughs> สวก <laughs> สวก skill นี้เป็น skill ที่ทำ damage รุนแรงมากๆนะครับ หลายฮิตอยู่นะ คือใช้ฟาร์มได้อะพวกฟาร์มเป็นแถวตรงๆอะฟาร์มได้เลย ใช้แบบ skill C ฟาร์มได้เลย คือมันดี นะครับ ต่อไป skill ที่ภูมิใจเสนอนะครับ skill V นะครับ i8 นะครับ i8 ดีมากๆ กดรับ quest ปุ๊บ แล้วก็ กด dash กด dash ไป กด run i8 ดูนะ มากลางวงล้อมกด skill V ปั๊บ เรียบร้อย quest เสร็จนะครับ รีบไปหาน้ำแข็งมาฟาร์มกันนะครับ ก่อนที่เกมจะปรับนะ ตรงนี้ก็ได้เงินค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้เป็นที่ฟาร์มเงินเลยนะ ก็ผมกว่าจะสุ่มได้ก็หมดไปหลายล้านอยู่นะ ประมาณ2ล้าน3ล้านกว่าๆนะครับสำหรับผลน้ำแข็งนะ แล้ว <coughs> เห็นไหม ถ้าเรารอ cooldown มันจะช้านะ นี่คือผมลองรอ cooldown ให้ดูนะ เห็นป่ะ กว่า cooldown จะเสร็จก็ช้านะครับ ให้เราทำการเสร็จปุ๊บก็กดรีตัวแบบนี้นะครับ กดรีตัว พอรีตัวไปแล้วนะครับ ก็ทำการ วิ่งนะครับ วิ่งกดวิ่ง อ่ะ cooldown ก็เสร็จแล้ว เห็นป่ะ มันก็จะทุ่น cooldown ให้เรานะครับ ค่อนข้างที่จะดี มาแบบนี้กด IS ปั๊บเรียบร้อย กดรีตัวแค่นี้เราก็ได้เงินชิวๆเลยนะครับ นี่เป็นวิธีที่ได้เงินเยอะที่สุดสำหรับสายฟรีตอนนี้นะครับ ถามว่าทำไมอะพี่ก็คือสายเติมมันสามารถเติม EXP คูณ 2 ได้นะ แต่ตอนนี้มันเป็น EXP คูณ 2 ครับ ให้ทุกคนรีบไปฟาร์มกันนะครับ หาเอาน้ำแข็งเนี่ยไปฟาร์มเงินทิ้งไว้แล้วก็รอผลใหม่ๆมาก็ได้นะครับ อย่างนี้เลย ปั๊บ รอบหนึ่งจะตกได้ประมาณ 40,000 กว่านะครับ เราจะได้เงินประมาณ 40,000 นะ อ่ะ ตอนนี้ดูเงินผมนะครับ 3,843,000อ่ะ ผมคิดประมาณนี้นะ เพราะว่าตีเป็นเลขกลมๆนะครับ 3,843,000นะเอ้ย3,400,000เอ้ย <laughs> 3,843,000นะ ดูนะครับ ดูเงิน ปั๊บ เห็นป่ะ ขึ้นเป็น 3,880,000นะครับ 1,000 ก็เงินจะขึ้นอยู่ประมาณ 39,000 40,000 ประมาณนี้นะครับสำหรับค่าเงินนะเห็นป่ะมันต้องรอ cooldown นะมันช้า นะครับ ก็ตอนฟาร์มก็ให้รีตัวตาย ฟาร์มจากเวล 400 ถึง 500 ใช้ประมาณ 15 นาทีนะครับ ที่ผมฟาร์มมานะ แต่ถ้าใครเล่นโทรศัพท์มันก็จะช้าหน่อยก็คือมันต้องกดแบบเนี้ย ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ถ้า เป็นแบบ อะไรนะเขาเรียกถ้าคลิปนี้แบบดีต่อใจต่อคุณนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมก็อาจจะมาทำเกมนี้นะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะต้องรอพวกผลใหม่ๆมานะ เพราะว่า เกมเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ เพราะว่าเกม Last Piece อ่ะมันไม่ค่อยมีคอนเทนต์ทำนะครับ เพราะว่า เงินมันฟาร์มยากขึ้นนะครับ มันไม่มี EXP คูณ 2 นะ